สวัสดีครับทุกคน สุรชัยมนวังครับ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้มาเอาหน่อไม้ครับผมพรุ่งนี้วันพระ จะแกงจืดหน่อไม้นะครับ ต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมูใส่ซี่โครงหมูไปวัดนะครับ เรากินกินด้วยนะครับผม ไปทำบุญใส่บาตรด้วย สุรชัยมนวังนะครับ หรืออีกช่องหนึ่งก็จะเป็นหอมไอดินการ์เด้นแล้วก็มี จะเอ Channel ที่รู้จักกันนะครับผม นี่ หน่อไม้งามๆเลยนะครับ เป็นไผ่กิมซุงที่ผมทำคลิปไป ก็มียอดวิวนะครับ หลักหมื่นนะครับ ก็ช่วยดันเป็นหลักแสนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ หอมไอดินการ์เด้นนะครับจะเอ Channel แล้วก็สุรชัยมนวังนะครับ จะไปเจอ ที่ไหนนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณกำลังใจนะครับ ผมก็ทำกินทำขายนะครับทำบุญพาแม่ใส่บาตรนะครับ ทุกกำลังใจทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ยอดเงินยอดเหรียญที่ได้ ผมก็นำมาทำบุญนะครับ เอามา ซื้อข้าวนะครับ ซื้อน้ำซื้อนมซื้อขนมให้คุณแม่กินนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไปเอาอีกหน่อนะครับ ต้องทำสักสองหน่อ เดี๋ยวจะเอาอีกสักหน่อหนึ่งนะครับผม มันถึงจะพอหม้อใหญ่ เพราะว่าเราจะใส่บาตรด้วยแล้วก็เอาไว้กินด้วยนะครับผม น่าหน่ออ่อนดีจังเลยทุกคน สองหน่อก็พอแกงนะครับผม ขอบคุณที่รับชมหอมไอดินการ์เด้นนะครับ จ้าเอ Channel หรือ สุรชัยมนวัง ก็อันเดียวกันนะครับผมทำกินทำขายทำสวนน้อยๆรกร้อยอย่างเพราะไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาในสวนดูสิครับ แต่ว่าก็เป็นบรรยากาศเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยดินดีมากเลยนะครับซากพืชซากสัตว์นะครับ กิ่งไม้ใบหญ้า ทับถมกันฮิวมัสในดินดีมากๆเลย โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสุรชัยมนวัง หอมไอดินการ์เด้นเจ Channel กดติดตามด้วยนะ